สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อย100 โลที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์จ้ะวันนี้นะคะเอาใจลูกค้านะคะที่ชอบรถแบรนด์ isuzu กันหน่อยจ้ะวันนี้นะเนเน่อยู่กับนี่เลยค่ะ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ หน้าใหม่โฉมใหม่ปีใหม่ค่ะ คันนี้หน้าโฉมปี 2020 แล้วนะคะ สีดำเงาสวยๆ แบบนี้เลย และที่สำคัญคันนี้เป็นตัว HILANDER ตัวยกสูงค่ะ เป็น cab เปิดได้นะ ให้ดูที่ตาไฟกันก่อนเลยค่ะ คันนี้นะ หน้าดุมากนะคะ หน้าหล่อมาก ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ รมดำมีไฟ daylight มาให้นะ สวยมาก ตาไฟคันนี้สวยมากนะคะ ด้านล่างค่ะ มีไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้ค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้ isuzu ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะจ๊ะสองเขี้ยวสวยๆเลย และสีเขานะดำเงาแบบไม่มีรอยขนแมวเลยนะคะ สวยมากเจ้าของเดิมนะ ดูแลดีมากนะ นะคะนี่จอดแบบให้เห็นไฟนะ ให้เห็นแสงให้เห็นอะไรเข้าไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าให้ลูกค้านะจะได้ดูว่าคันนี้สวยจริงๆ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยถือว่ามีน้อยมากๆนะคะ แม็กคันนี้นะคะได้เป็นแม็กอลลอยจาก Isuzu เลยนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยาง Bridgestone นะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะ สวยมากคันนี้อุ้ย ยางใหม่ไม่พอค่ะลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าออนไลน์ของเนเน่นั้นนะ ฟิล์มก็ต้องใหม่ด้วยเช่นกันค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคัน กลับมาที่กระจกมองข้างกันสักนิดนึงค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสี2สีนะ2สี2โทนสีนะ จะเป็นดำเหมือนกัน แต่เป็นดำคนละแบบค่ะ ด้านบนเป็นดำเงา ด้านบนด้านล่างเป็นดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลางนะคะ สวยมากคันนี้ ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ มีบันไดมาให้ เวลาเปิดปั๊บ มีบันไดนะคะขึ้น เราสามารถเหยียบขึ้นไปได้เลยอย่างนี้ปุ๊บ มันจะได้ดูไม่น่าเกลียดมากนะจ๊ะ พลาสติกตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้แกะเลยจ้ะลูกค้า เดี๋ยวเน่ให้ดูด้านในอย่างละเอียดกันที่ฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบคันกันก่อนค่ะไป ให้ดูสีรอบคันนะคะ คันนี้สีสวยมาก สีดำเงาเป็นอะไรที่สวยมากและดูดุดูเท่มากๆเลยนะคะ ตาไฟด้านหลังนะ ตอนกลางคืนเวลามองนึกว่าปีกผีเสื้อจ้ะ เพราะว่าสวยมากนะคะ สวยมาก ด้ามจับด้านหลังนะคะ ที่เปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเปิดโชว์แม็กไลเนอร์กันหน่อยนะคะ มีการใช้งานกันมาบ้างนะคะ แต่ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะ ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็อย่าเพิ่งไปไกลค่ะ เข้ามานี่ก่อน เข้ามานี่ก่อน เนเน่จะให้ดูตรงนี้นะคะ รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เวลาลูกค้าซื้อรถนะคะ เลือกซื้อรถต้องดูตรงนี้กันนิดนึง เพื่อเช็คนะคะว่ารถนะคะ มีการชนจากด้านหลังมาหรือเปล่าเนาะ โอ้โห นี่นะคะร่องรอยการบรรทุกน้อยไม่พอนะคะสีสวยมากๆด้วยนะคะด้านนอกสวยนะคะเราก็ต้องไปดูด้านในว่าด้านในนะคะสวยจริงหรือเปล่าเปิดมาปุ๊บเป็นอย่างที่เน่ๆบอกค่ะคันนี้ น้องเป็นแคปเปิดได้จ้า นี่นะคะสวยๆเลยด้านในนั่งกันได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะตามขอบประตูตามแนวประตูนะน็อตนะคะไม่มีการไขนะรอยอาร์คยังอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวแกะให้ดูสักนิดนึงนี่ค่ะ ฝุ่ง รอยอาร์คนะคะสวยๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เราว่ารถไม่มีการชนหนักถึงขั้นว่าต้องทำสีนะ เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีรอยอาร์คนะคะโอ้โหชนหนักแน่นอนคุณ ชนเข้าข้างหนักแน่ๆนะคะและที่สำคัญคันนี้ที่นี่เอามารีวิวเอามานำเสนอให้ทุกคนเพราะว่านี่เลย พลาสติกของเขานะคะตรงพลาสติกของเขายังไม่ได้แกะทั้งสองข้างเลย เห็นไหมคะเห็นไหมคะคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะเกียร์กระปุก6 speed นะ หน้าจอนะคะมาใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้เลยอันนี้คือมาจากโรงงานเขาเลยนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกันได้เลยนะคะ นี่แล้วเบาะเป็นเบาะผ้านะสวยมากจะบอกว่ารถ Isuzu ที่ออกมาใหม่คือทำเบาะออกมาสวยมากนะคะพวงมาลัยเป็นทั้งพวงมาลัย power และ multi function เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะเปิด speakerphone วางสายรับสายได้เลย ป่ะเดี๋ยวจะพาไปดูที่ห้องเครื่องนะคะว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยไหมนะคะสวยไหมนะ ป่ะ ตามมาเลยจ้ะตามมาเลยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ผู้ชายเปิดให้นะคะเนื่องจากตัวเตี้ยนะคะจะไม่ถึงนะคะ ฝากระโปรงนะคะสวยๆเลยมีรอยอาร์คจากโรงงานนะคะยังอยู่นะแผ่นสติกเกอร์จากโรงงานก็ยังอยู่นะคะตัวผ้ากันความร้อนเนี่ยยังสวยๆอยู่เลย คันนี้เครื่องยนต์ DDI Blue Power นะคะเครื่อง 1.9 นะคะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่แผ่นเพจนะคะยังอยู่พลาสติกยังไม่แกะเลยของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยนะคะแบตเตอรี่ดูแลให้อย่างดีนะ คันนี้มี ABS ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากได้คันนี้นะคะโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะหรือถ้าอยากโทรหาเนเน่โดยตรงนะคะ 0926515436 โทรเข้ามาได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่จ้ะ เฮ้ย โอเค นี่นะคะให้ดูด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะให้ดูด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งใครที่สนใจนะคะรีบจับรีบจองรีบโทรเข้ามาเลยหรือพูดมาขนาดนี้แล้วอยากรู้ราคาแล้วนะคะเอาราคาไปเลยค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทค่ะ 629,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่อยากได้คันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินแค่0 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ และที่สำคัญผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ ใครอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะ อยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวจะหามารีวิวให้นะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องนึกถึงเนเน่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ